ถ้าเธอจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ present ไม่ใช่เพียงแค่ present เหมือนเซลแมนทั่วไปที่หยิบกล้องมาแล้วก็พูดเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อา
แต่ควรจะหาข้อมูลและศึกษาสักนิดหนึ่งไหมว่า ผลไม้ 3-4 ชนิดที่เธอเอามาวางเนี่ยมันเป็นประเภทไหน
อืม
นี่มีมังคุดนะคะ มีทุเรียนหมอนทอง แล้วก็มีเงาะนะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วง แล้วก็เงาะแบบปอกแล้วสวยงามไม่มีเม็ดนะคะ
ทั้ง 4 อย่างนั้นเป็น exportable product หมดเลย
ครับ
เป็นสินค้าที่เราส่งออก
ส่งออก ครับ
เพราะเราเหลือการบริโภคข้างใน
ครับ
และเราต้องส่งออก เมื่อเป็นสินค้าที่เราส่งออกไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดมะม่วง ราคาภายในประเทศจะสัมพันธ์กับราคาต่างประเทศทันที เพราะว่าตลาดส่งออกที่เราส่ง เขาก็มีทางเลือกถ้าไม่ซื้อจากไทยจะซื้อจากเวียดนาม
ครับ
จะซื้อจากประเทศอื่น ๆ และผลไม้แต่ละประเภท เวลามันตกต่ำมันไม่ใช่ตกต่ำเป็นประเภทประเภทด้วย
ครับ
เพราะมันทดแทนกันได้
อืม
ในแง่ผู้บริโภค
ครับ